ดวงเด่นแรงที่สุดรายลัคนา ตามโหราศาสตร์ไทย สัปดาห์ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูดวงรายสัปดาห์แบบเจาะลึกสุดพลัง ตามหลักลัคนาในโหราศาสตร์ไทยแบบเต็มคาราเบล บอกเลยว่า สัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงดาวเคลื่อนย้ายแบบมีนัยสำคัญโคตรโคตรใครลัคนาไหนจะปังแบบตะโกน ใครต้องระวังอะไรบ้าง มาเช็คกันให้ละเอียดแบบยาวๆไปเลยครับผม ลัคนาเมษ แอรีส ดวงงานปังสุด ตั๋วเงินก็มา ดวงเด่นแรงที่สุด การงานและชื่อเสียง เรียกว่าเป็นช่วงที่ไฟในการทำงานลุกโชนมาก ดาวอังคารโคจรเด่นในเรือนที่เกี่ยวข้องกับการงานทำให้ชาวเมษมีพลังในการลุยงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ ผลงานเข้าตาผู้ใหญ่แบบสุดๆ มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรือแม้กระทั่งได้ออกหน้าออกตาจนเป็นที่ยอมรับ การเงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจจะมาจากการทำงานที่ประสบความสำเร็จ หรือมีช่องทางหารายได้เสริมเข้ามาแบบไม่คาดฝัน แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายตามใจตัวเองนิดหนึ่ง เพราะช่วงนี้อาจจะใจใหญ่เปหนักไปหน่อย เก็บไว้บ้างเพื่อความมั่นคงในระยะยาวจะปังกว่า ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ราบรื่นดี แต่คุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานเยอะไปหน่อย จนอาจทำให้คู่รักรู้สึกเหงาเหงาๆลองหาเวลาเติมความหวานให้กันบ้างนะ คนโสด ดวงความรักยังไม่พุ่งเท่าไหร่นัก แต่ก็มีโอกาสเจอคนจากการทำงาน หรือการเดินทางติดต่อธุรกิจ ลองเปิดใจดู คำแนะนำ ช่วงนี้คือโอกาสทองในการสร้างโปรไฟล์และผลงาน ลุยให้สุดอย่าได้กลัวเหนื่อย ถ้าใจพร้อมลุย งานไม่เทเราแน่นอน สัปดาห์นี้ต้องพูดว่า work hard play later ลัคนาพฤษภ ทอรัส โชคลาภเดินทางมาหา สิ่งที่หวังไว้กำลังเป็นจริง ดวงเด่นแรงที่สุด โชคลาภและความสำเร็จที่รอคอย ชาวพฤษภเป็นช่วงที่ดาวสำคัญโคจรให้คุณเรื่องโชคลาภและสิ่งที่ตั้งใจไว้มานาน ดูเหมือนว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้กำลังจะออกดอกออกผลให้ชื่นใจแล้ว การเงินยอดเยี่ยมมาก มีรายรับเข้ามาจากหลายทาง ทั้งจากงานหลัก งานเสริม หรือแม้แต่โชคเล็กๆน้อยจากการเสี่ยงโชค ลองมองหาช่องทางลงทุนใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือออนไลน์จะยิ่งเสริมดวง ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างมั่นคงและโรแมนติก คู่รักอาจจะนำโชคลาภหรือโอกาสดีๆ มาให้ ความรัก คนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจที่มีวุฒิภาวะ หรือเป็นผู้ใหญ่กว่า อาจจะมาจากแดนไกล หรือเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ลองเปิดใจรับคนที่เข้ามาพร้อมกับความจริงใจ คำแนะนำดวงกำลังขึ้นแบบนี้ อย่ามัวแต่นั่งนิ่ง อยากทำอะไรให้รีบลงมือทำ ความสำเร็จรออยู่แค่เอื้อม ช่วงนี้ต้องพูดว่า vibes attracts tribes and riches ลัคนามิถุน เจมินาย การเงินปังแบบจึง มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ดวงเด่นแรงที่สุด การเงินและความร่วมมือ ดาวสำคัญโคจรเข้าสู่เรือนการเงินแบบเต็มที่ทำให้สภาพคล่องทางการเงินของคุณดีขึ้นแบบก้าวกระโดด อาจจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจากการเคลียร์หนี้สิน การลงทุนที่เริ่มเห็นผล หรือได้ส่วนแบ่งผลประโยชน์ การเงิน สุดปัง มีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนสนิท การเงินที่เคยตึงๆ จะเริ่มคลี่คลาย และอาจมีโอกาสได้ทรัพย์สินก้อนใหม่เข้ามา ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างมั่นคง มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือช่วยกันสร้างฐานะ หรือได้ส่วนแบ่งผลประโยชน์ คนโสด โอกาสเจอเนื้อคู่มีสูงมาก คนที่เข้ามาในช่วงนี้ มีแนวโน้มจะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางการเงิน และมีวุฒิภาวะ อาจจะเจอในแวดวงสังคมหรือการทำงาน คำแนะนำ สัปดาห์นี้คือเวลาแห่งการรับทรัพย์ ใช้เสน่ห์และวาทศิลป์ของคุณให้เป็นประโยชน์ในการเจรจาการเงินและธุรกิจ อย่าลืมขอบคุณผู้ที่อุปถัมภ์เรา ช่วงนี้ต้องพูดว่า rich vibes only ลัคนากรกฎ Cancer พลังความรักดีงามมาก คนโสดเตรียมตัวเจอ ดวงเด่นแรงที่สุด ความสัมพันธ์และคู่ครองหรือหุ้นส่วน ชาวกรกฎเป็นช่วงที่เสน่ห์พุ่งกระฉูดมาก ดาวโคจรส่งผลดีต่อเรือนคู่ครอง ทำให้ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การเงินค่อนข้างมั่นคง แต่ยังไม่โดดเด่นเท่าเรื่องอื่น ๆ รายรับยังคงมาจากช่องทางเดิมๆ แต่ถ้ามีการลงทุนร่วมกับผู้อื่นในช่วงนี้จะให้ผลดี ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความรักดีงามมาก มีความเข้าใจกันมากขึ้น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการมั่นหมาย การแต่งงานหรือการมีบุตร คู่รักจะคอยสนับสนุนคุณในทุกเรื่อง คนโสด เตรียมตัวให้พร้อม โอกาสเจอคนที่ใช่มาแล้ว คนที่เข้ามาในช่วงนี้ มีแนวโน้มจะพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่จริงใจและยาวนาน อาจจะเป็นคนที่เราเคยรู้จักมาก่อน คำแนะนำ ความรักกำลังนำพาพลังบวกมาให้ อย่าปิดกั้นตัวเอง เปิดใจรับความรักและความร่วมมือจากคนรอบข้าง ช่วงนี้ต้องพูดว่า relationship goals activated ลัคนาสิงห์ลีโอ งานเยอะจนตัวเป็นเกลียว แต่ผลตอบแทนคุ้มค่า ดวงเด่นแรงที่สุด การทำงานและสุขภาพ ช่วงนี้เป็นช่วงที่งานรุมล้อมแบบสุดๆ แต่ยิ่งเหนื่อยยิ่งได้ ดาวสำคัญโคจรทำให้ชาวสิงห์ต้องรับผิดชอบงานหนักกว่าเดิม แต่ความทุ่มเทจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การเงิน ดีตามเนื้องาน รายได้หลักมาจากความพยายามและน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง ถ้าขยันมากก็ได้มาก แม้จะเหนื่อยแต่กระเป๋าตุงแน่นอน ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความรักค่อนข้างราบรื่น แต่คุณอาจจะไม่มีเวลาให้คู่รักมากเท่าที่ควร เพราะมัวแต่มุ่งมั่นกับงาน คนโสด ยังไม่เด่นเรื่องความรักมากนัก ถ้าจะเจอใครก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเหลือกัน คำแนะนำ ถึงจะงานหนักจนอยากจะทิ้งตัวลงนอน แต่จงสู้ ความสำเร็จอยู่ตรงหน้าแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะ ไม่งั้นจะปวดหลังเอาได้ ช่วงนี้ต้องพูดว่า hustle hard shine harder ลัคนากันย์ Virgo ความคิดสร้างสรรค์พุ่ง การลงทุนให้ผลตอบแทนดี ดวงเด่นแรงที่สุด ความสุข ความคิดสร้างสรรค์และการลงทุน ชาวกันย์เป็นช่วงที่สมองแล่นสุดๆ มีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา และเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการลงทุนในสิ่งที่รัก หรือการทำงานอดิเรก การเงิน ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการลงทุนที่เกี่ยวกับความเสี่ยง หุ้น หรือการเงินต่างประเทศ รวมถึงรายได้ที่มาจากความสามารถพิเศษ หรือความคิดสร้างสรรค์ของคุณเอง ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความรักค่อนข้างลงตัว อาจมีการวางแผนไปเที่ยวพักผ่อนร่วมกัน คนโสด เสน่ห์แรงแบบไม่ทันตั้งตัว มีโอกาสได้เจอคนถูกใจจากแวดวงสังคม หรือคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน คำแนะนำ ใช้ช่วงเวลานี้ในการปลดปล่อยพลังสร้างสรรค์ออกมาให้เต็มที่ อย่าเก็บไอเดียดีๆ ไว้คนเดียว แล้วความรุ่งเรืองจะตามมา ช่วงนี้ต้องพูดว่า be creative get paid ลัคนาตุล ลีบรา การเงินปังมาก ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนสุดๆ ดวงเด่นแรงที่สุด บ้าน อสังหาริมทรัพย์ และทรัพย์สิน ชาวตุลมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์ อาจจะได้รับมรดก หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องการเงินที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเหล่านี้ การเงิน ปังที่สุดในรอบสัปดาห์ สภาพคล่องดีมาก มีเงินเข้ามาจากหลายทาง รวมถึงมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรื่องการเงิน ทำให้คุณมีกำลังในการสร้างความมั่นคงในชีวิต ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างมั่นคงและอบอุ่น มีการวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันอย่างจริงจัง คนโสดอาจจะเจอคนที่ถูกใจจากการแนะนำของผู้ใหญ่ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่า ลองเปิดใจดู เพราะเขาอาจนำพาความมั่นคงมาให้ คำแนะนำ ช่วงนี้คือโอกาสในการสร้างฐานะให้มั่นคง อะไรที่เกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน หรือการลงทุนระยะยาวให้รีบคว้าไว้ อย่าลังเลที่จะปรึกษาผู้ใหญ่ ช่วงนี้ต้องพูดว่า money talks stability walks ลัคนาพิจิก Scorpio พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง การเจรจาพุ่งแรง ดวงเด่นแรงที่สุด การสื่อสาร การเจรจา และการเดินทางระยะสั้น ชาวพิจิกปากเป็นเอก สัปดาห์นี้คำพูดของคุณมีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมาก เหมาะกับการเจรจาธุรกิจ การขาย การนำเสนอ หรือการติดต่อสื่อสารต่างๆ การเงินดีตามคำพูด ถ้ามีการเจรจาเรื่องการเงินจะประสบความสำเร็จ มีรายได้เข้ามาจากการติดต่อสื่อสารหรือการเดินทาง ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีขึ้นจากการสื่อสารที่เข้าใจกันมากขึ้น พูดคุยกันอย่างเปิดอกและจริงใจ คนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจจากการเดินทางระยะสั้น การเรียนหรือการเข้าสังคมใหม่ๆ ลองใช้คำพูดที่น่าสนใจดึงดูดใจดู คำแนะนำ อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็นและพูดในสิ่งที่ต้องการ เพราะคำพูดของคุณมีพลังมากในช่วงนี้ ใช้สมองให้เป็นอาวุธในการสร้างรายได้ ช่วงนี้ต้องพูดว่า talk is gold not cheap ลัคนามัทนู Sagittarius การเงินยืนหนึ่งแบบไม่สนใคร ดวงเด่นแรงที่สุด การเงินและความมั่งคั่ง ชาวธนูคือเจ้าแห่งการเงินในสัปดาห์นี้ ดาวสำคัญโคจรเข้าสู่เรือนการเงินแบบเต็มๆ ทำให้มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรือการลงทุนให้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยม การเงินสุดยอด เป็นช่วงที่การเงินแข็งแกร่งที่สุดในรอบสัปดาห์ แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและฟุ่มเฟือยด้วยนะ ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความรักมั่นคงดี แต่ความสนใจของคุณอาจจะไปอยู่ที่เรื่องเงินและการสร้างฐานะมากกว่า คนโสด มีโอกาสเจอคนถูกใจที่เป็นคนที่มีฐานะ หรือเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต คำแนะนำ โอกาสในการสร้างฐานะมาถึงแล้ว จัดการเรื่องการเงินให้เป็นระบบ อย่าให้เงินที่เข้ามาไหลออกไปเร็วเกินไป ช่วงนี้ต้องพูดว่า show me the money ลัคนามังกร Capricorn ดาวเด่นเข้าตัว ความสำเร็จพุ่งแรงทุกด้าน ดวงเด่นแรงที่สุด ตนเองและภาพลักษณ์ ชาวมังกรดูโดดเด่นและมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษในช่วงนี้ ดาวสำคัญโคจรเข้าสู่ลัคนาทำให้คุณมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิต และมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ความสำเร็จมาจากการลงมือทำด้วยตัวเอง การเงินดีขึ้นเรื่อยๆ จากความพยายามของคุณเอง มีรายได้เข้ามาจากงานหลักและงานเสริม ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีงามมาก คู่รักคอยสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง คนโสด เสน่ห์แรงจนฉุดไม่อยู่ มีคนเข้ามาสนใจเยอะมาก ลองเลือกที่ถูกใจที่สุดและจริงจังด้วย คำแนะนำ ช่วงนี้คุณคือที่สุด ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่คนสนใจและให้การสนับสนุน จงใช้ความมั่นใจและความโดดเด่นนี้ในการสร้างโอกาส ช่วงนี้ต้องพูดว่า I'm the main character ลัคนากุมภ์ Aquarius ลับลับล่อล่อแต่ได้เงิน มีเกณฑ์ได้ลาภแบบไม่เปิดเผย ดวงเด่นแรงที่สุด โชคลาภลับและเรื่องที่ไม่เปิดเผย ชาวกุมภ์มีเกณฑ์ได้ลาภแบบลับๆ หรือได้เงินมาจากช่องทางที่ไม่เปิดเผย หรือจากการช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง การเงินได้มาแบบไม่คาดฝัน มีรายได้เข้ามาจากช่องทางลับๆ หรือการเสี่ยงโชค แต่ก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่อาจจะเกินตัวไปหน่อย ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างลึกซึ้งและมีความเข้าใจกันมากขึ้น คนโสดอาจจะมีความรักแบบไม่เปิดเผย หรือเจอคนถูกใจที่ไม่สามารถเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ คำแนะนำ อะไรที่เป็นความลับช่วงนี้จะนำพาโชคลาภมาให้ แต่ก็ต้องระวังเรื่องกฎหมายและศีลธรรมด้วยนะ ช่วงนี้ต้องพูดว่า Secret Power Hidden Treasure ลัคนามีน Pisces มิตรภาพดีงาม มีคนช่วยเหลือสนับสนุนสุดๆ ดวงเด่นแรงที่สุด เพื่อนฝูง สังคม และความปรารถนา ชาวมีนมีดวงเด่นเรื่องเพื่อนฝูงและการเข้าสังคม มีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ที่ดี และมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องต่างๆ การเงิน ดีตามสังคม ถ้ามีการเข้าสังคมหรือการติดต่อกับเพื่อนฝูง จะนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินและการลงทุนที่ดีเยี่ยม ความรัก คนมีคู่ คนโสด คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างลงตัว มีการทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนฝูง คนโสด มีโอกาสเจอคนที่ใช่จากการเข้าสังคม หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จัก คำแนะนำ อย่าเก็บตัว ออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และใช้เสน่ห์ของมิตรภาพในการสร้างโอกาส เพราะเพื่อนจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ช่วงนี้ต้องพูดว่า friends first success follows สรุปภาพรวม สัปดาห์ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดวงดาวโคจร ส่งผลให้ ลัคนามังกร เด่นเรื่องตนเองและภาพลักษณ์ ลัคนากรกฎ เด่นเรื่องคู่ครอง ความรัก และลัคนามิถุนธนู เด่นเรื่องการเงิน เป็นกลุ่มที่ดวงเด่นและปังที่สุดในภาพรวมครับ